เอาแล้วแค่เดี๋ยว
ไม่ออกครับอ๋อเผื่อถ้าเผื่อจะใช้ใกล้เคียงกันครับ
ครับเผื่อนาทีครับ เวลามันอยู่แล้วครับเพื่อไม่แยก วินนะครับ
ความพูดนี้ไม่ใช่ว่าใครเข้า
ยังบ่เฝ้า
แล้วคันเดี๋ยวที่จะมากดดันเนาะ
ก่อนชนะนะครับ เป็นไทยเป็นสารคามครับ
ดูว่าจะลงบ่อนี่ลงยังไงครับ ลงยังไงครับ
โอ้โหเรียกล้อตัด
กองเชียร์คิดสารคามเพชรเชียร์หน่อยครับเดี๋ยวจะลงบ่อแบบไหนนะครับจะลงแบบไหน เออโอ้โห
โอ้
ลงมาเลย
โตเลย
ตกใจน้ำเลย
มีเขาอยู่หรอก
มาใจหายว่า
แน่จริงลงมาเลย
เติมคันเร่ง
คันนี้มีเขาอยู่หรอก
ชอบเติมคันเร่งแรงด้วย
จุดนี้นี่ถ้าให้
มาเลยมาเลยมีเขาอยู่
ลำดับศักดิ์ก็น่าจะเป็นเหว
แม่นบ่เอานั่น
มีเขาได้หรือมีเขาอะไร
ผมเลยดูตรงนี้
มีเขาจะชี้ฟ้า
ตั้งฉาก 90 องศาไป 3
มีเขาอยู่ใช่ไหม
ครับ
คัน ยกล้อหลังโชว์ครับแต่ยังไม่มีใครโชว์4ล้อครับ
โอ้ มันติดปันเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูคิดไม่ตรงท้ายครับเลือกวินนะครับ
เลือกวินครับ
เลือกวินนะครับ
มีเขาอยู่
เอาละครับ เอาละครับป๋าทวดก็มา
ออกมาแล้วครับจากตำพลโพสี
ทีนี้ยังไงครับวินจะเลือกยังไงครับมันต้องวินที่เดียวกันนะครับ
ใช่ครับมันต้องเป็นจุดเดียวกันครับ
วินจุดเดียวแต่ว่าถ้าใครทันก่อนก็
แตะครับ
ฝั่งตรงข้ามต้องยอมให้เขาเหยียบเชือกนะครับ
เมื่อแตะรถออกซ้ายไปครับเพื่อที่จะลากคนครับ จอดครับเพื่อที่จะให้เจ้าเต็นท์ลงไปวิน แต่ผม
เลือกครับเลือกซ้ายสุดครับ
ซ้ายสุดครับสำหรับด้วยครับแน่นอนจริงครับเปิดซ้ายมาแล้วครับ ซ้ายสุดครับ
โอ้ย
ผ่านไป1.7ครับสำหรับที่สารคาม
เอาละครับ
เร็วด้วยครับ
ไวเลยครับ
แน่นอนครับวิ่งตามเสียงเชียร์จริงครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
กองเชียร์ในเต็มสนามครับสำหรับที่สารคาม ตอนนี้ตามลุ้นครับเจ้าเบนซ์ครับกำลังลากวินออกมาครับเพื่อที่จะมาใช้
ใช้วินตรงนี้นะครับ
ในจุดเดียวกันฮักต้องให้เขา
โอ้
ลองใครอ่ะ
บอกอยู่แล้ว แล้ว คิดสารคามผ่านไปแล้ว ผมบอกแล้วปีเดียวกันเก่งหมด ตาดีนี่ไม่ใช่แกครับ
รอบผ่านมา
มาดีครับรอบนี้ครับมาแล้วต่อเวลาไวด้วยครับ
แล้ว คันที่วิ่ง แล้วนี่ต้องคิดครับ เวลา หาขึ้นไปเรื่อยๆครับสำหรับฝั่งนู้นครับ โอ้โหมันไปนะครับในฝั่งนู้น ส่วนมาดูครับว่าโพสีจะแก้จุดนี้ยังไงครับ วินขึ้นแล้วครับ
ขึ้นมาแล้วครับเลือกไปวินออกฝั่งโน้นครับ
ต่อไปจะเป็นวินนะครับ ครับพอโพสีคิดออกโค้งครับ
เอาละครับ
แล้วก็เบนกำลังจะไปเอาไม่ออกอีกแล้วครับ โอ้โหวินเลือดเต็มโลครับ
เชือกนี่เลือกขนาดใหญ่ครับโลค่อนข้างที่จะเล็กครับไปไหนเอาละออกแล้วครับ เอายังไงครับ
ครับ
ทำได้สวยงามครับมิตรสารคามเที่ยวนี้
สาวมาไว้ครับ
ให้ตัวมาได้ครับมาได้สวยงามครับ
พอหรือเปล่าครับถ้าไม่พอนี่ต้องวิ่งกลับมาใหม่อีกรอบครับ ลองขยับรถช่วยหรือเปล่าครับ หมดครับ เชือกไม่ออกครับ ครับแรงครับสวยงาม แข่งโอเพน รอบนี้พาปู่มาที่ตีลูกแตกครับ เชือกมันไม่ออกครับถึงหรือเปล่าครับ ต้นไม้น่าจะเหลือประมาณ20 เมตร เชือกครับดูครับว่าจะถึงแค่ไหน พาดบ่าแล้วครับ ถึงไหมครับอีก4 เมตรครับ4 เมตรสุดท้ายถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึงเอาครับ1 เมตรสุดท้าย ไม่หมดครับแรงไม่หมดครับแต่เชือกหมด ถ้ามันไม่ถึง ต้อง ไปอย่างนี้ครับ สำคัญคือ มันไม่สื่อสารครับ พอมันไม่สื่อสารไม่รู้ยังไงครับให้รถช่วย
ต้องใช้
โอ้โห อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับเชือก เรื่องโล่งๆครับตัวเปล่าครับ โอ้โหนิ่งๆเลยครับ หักแล้วก็คาอยู่ นิดเดียวครับ รุ่นครับ เอาซะหลุด ตำบลโพสี ขึ้นไปได้ครับเก็บอุปกรณ์ครับ โอ้โหเรื่อยๆแล้วครับเจ้าเบนซ์ไม่รีบครับ
หายใจไม่ทันเมื่อกี้รีบๆแค่ที่แล้ว มานอนอ้า
โอ้โหไปเสียเวลาตรงจุดเชือกดึงไม่ออกครับนิดเดียวครับแต่ยังอยู่ในแรงเวลาอยู่ครับ
ปาก ร้อน
น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 นาทีครับ
แดดร้อนมากครับแดดร้อน ครับเหลืออีก3 นาทีทันเวลาแน่นอนครับ
โอ้เหลือ3 นาทีนี่น่าจะ
สบายครับ
หมดไปประมาณ9 นาทีครับ target time สัก2 นาทีครับ ที่2เหลือ5-6 นาที
เจครับ เอกลักษณ์
ครับ
ซ้ายขวา ออกไปตามจุดต่างไว้ ฝากเอาไว้นะครับ ปานแล้ว เราทำดีครับย่องหน่อยครับ เข้าไม่ออกครับ ภาคของ
ที่ตรงนี้ครับ
ตามตามตะวันช่างตะวินไปครับ เป็นเรื่องนะครับเรื่องสาม
โอ้โหครับมีการวางแผนไว้อย่างดีครับ จอดรถรอด้านบนครับเพื่อการมองเห็นครับคอมพิวเตอร์สั่งงาน
ฝากไว้ด้วยและทีมแข่งทุกๆทีมนะครับ ปีหน้านะครับเราจะไปเที่ยวสปป.ลาวกันนะครับ ใกล้ๆเวียงจันทน์ครับติดกับชายแดน ไทยแม่น้ำโขงอำเภอสังคมนะครับ ไม่ห่างครับจัดโดย BB Motor Shop นะครับ น่าจะเป็นประมาณปลายเดือนมีนานะครับ เอาแล้วก็ครับริบบิ้นไปหมดแล้วนะครับ แต่คนละฝั่งนะครับไม่ใช่ฝั่งนี้ครับ <laughs> ตอนนี้
มาดูครับสี 6
อย่ามาฟังพิธีกรนะพิธีกรมองสองฝั่งเลยช้างป่าครับ
มาดู
ช้างป่าจะลงแล้วครับขวามือครับ โอ้โหแรงมาก
เอาละครับเอาคือไปแล้วเรียบร้อยครับ ไม่อยู่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่แน่นอนครับถือครับโอ้โห
เขาขาดแล้ว เขาขาดแล้ว
เหมือนไม่ได้ยิงแอร์แล้วหน้าขวาไม่ทำงานมีแอร์ป่ะ
เอาเลยอยู่เว้ยอยู่เว้ยไม่ลองสักทีเหรอ
มันมีแอร์หน้าหลังนะครับคันนี้
ถ้ามีแอร์แสดงว่าขาดไปแล้ว
ไม่
น่าจะขาดแล้วครับ
ไม่เบรกเลยไม่เอาสักทีเหรอไม่สงสัยเลยเหรอว่ามันจะไปได้ไม่สงสัยเลยเหรอ
หรือไม่ก็ไม่ได้ยิง แต่เสียงมัน เนี่ยเสียงอีโผแม่งเป็นอย่างเงี้ย
นี่ไม่เอาครับ
เวลามันลั่นอย่างเงี้ย
ลุ้นกันหมดเลยครับ หัวตารางนี่ลุ้นกันหมดเลย
เสียงมันใช่จริง
ใจแวบเลย
ถ้ามีแอร์ทางว่าเผาขาดหรือไม่ก็ไม่ได้ยิง
หัวตารางนี่ เห็นกดปื้อไปบ่อสุดท้าย
ถ้าไม่ได้ยิงมันก็ต้องปั่นบ้างสายบ้างขวาบ้างเออ
ลึกนี่แหมรู้สึกชื่นใจขึ้นมาหน่อย
แต่นี่ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานเลย
กองเชียร์ก็ลุ้นให้ขึ้นครับ
ขาดไปแล้ว
นักแข่งด้วยกันเองก็บอกยังไงยังไงอยู่อยู่ ครับไม่เห็นรถครับ
เรียบร้อย
อยู่เกือบ
ไปแล้วครับ
<laughs> เกือบหลับเกือบหลับ
ของป่าจากสปป.ลาว
ล็อกเลยอ่ะ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่ถ้าไปวิทย์นี่โอ้โห หัวนี่มาไปทันที มาอีกครับเพราะว่าเก็บจุดแรกได้เร็วครับ จุดสองก็เร็วครับ แต่ว่าถ้าได้อยู่ตรงกลาง อยู่ในกรอบกลุ่มที่วิ่งกันอยู่หัวตารางแน่นอนครับสีม่วงครับ
ล้อหน้าไม่จับเลย เหลือแต่หลัง
ครับขาดแล้ว โอ้ไปได้เสียวะ อย่าว่า อย่าว่า เอออย่าว่า
ดูเขาเลือกลายนะครับ
โอ้น้ำมันเครื่องแตกออกแล้วเหรอ
เพราะว่า ก็เลือกลายขวานะ ไปได้
โอ้ยอมฝีมือจะแบบ
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยบุ๊ก เก็บ เยอะ เก็บ ขอมาเก็บเครื่องนี้ที่บอกให้เก็บเว้นเก็บเว้นเก็บเก็บเว้นเก็บ เก็บเว้นเก็บเว้น เดินหน้าหน่อยได้เปล่าเก็บเก็บเก็บ เอา ขึ้นหน้าไป
นะครับ005 แล้วครับ
เลยครับช่วยครับ
เอาละครับ
วิ่งรักษาความปลอดภัยได้ครับช่วยครับ
โอ้สุดจัดเลยว่ะ
เราต้อง save รถด้วยนะครับ
โมนี่บริวินไหม
เพราะพังต้องซ่อมเองครับพ่อบอกครับ
มันเลือกมาจากไหนว่าลายกว่ามันพูดจากไหนมันไปได้ไหม
พ่อบอกว่า
เด็กครับ
จับตาดู คุณแม่บอกเสียวทุกครั้งครับที่น้องลงไปแข่งครับ
อย่านะครับเข้าไปใกล้ตรงนั้นนะครับจุดสตาร์ทนะครับ
แล้วครับก็ระวังด้วยครับโอ้โห
นะครับเอาอยู่นะครับเอาอยู่ครับ
สาวครับโอ้โห
ด้วยถ้าเอาดีๆครับ นะครับตอนนี้ดึงว่าจะดึงมันจะลงไหมครับ
อยู่ที่ว่ามันจะลงหรือเปล่าครับถ้าลงแล้วตั้งได้นี่ไปต่อได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ลงมันก็จะถูไปเรื่อยครับ
ผมไม่แน่ใจเขาใช้วินไฟฟ้าหรือเปล่าแต่วินไฟฟ้ามันดึงได้ครับ
ถ้าถูไปเรื่อยมันก็มีสองกรณีครับกลับมาตั้งแต่หงาย
แต่ถ้าเป็นวินเพลานี่มันต้องใช้กำลังเครื่องนะครับเราต้องติดเครื่องติดไม่ได้ครับ
แน่นอน
ตอนนี้ผมว่าทันครับใช้ตัวสตาร์ทเครื่องนะครับผมว่าทันครับ ล้อหมุนอีกแล้วครับแน่ โตล้อหมุนด้วยครับ นะครับ ปั่นล้อไปเลยครับ กลับมาได้หรือเปล่าครับสตาร์ทตัว วินทำงานไหม
โอ้โหลงมาอย่างนี้พลาดไปนิดเดียวครับ
ยัง
วินไม่ทำงานนะครับวินไม่ทำงานนะครับ
ยังไงเอ่ย3 นาที
วินไม่ทำงานนะครับตอนนี้ วินไม่ดึงครับ วินไม่ดึงครับวินไม่เก็บครับ โชว์ช่วงล่างครับปรับช่วงล่างใช้เพนเดอร์ครับเพนเดอร์ทั้งชุดเลยครับ นี่เป็นไงครับ
งานหยาบครับ
นอนขับเนาะ
เททางได้เลยครับ
นี่เราก็เอิ้นนอนขับอ่ะ
เลนนี่เปิดช่องให้แมคโครมา
แล้วปั่นจะเปิดทางไปลงไป ไปแข่งข้างนั้นอ่ะ ปั่นล้อโชว์อยู่เนี่ย ไปบอกว่าโอ้โหรถผมแรงที่หมายเลยทำมาใหม่นี่เฮ้ยมึงทำเสร็จงานนี้แล้วเนี่ย
โอ้โหเขามีมาเยี่ยมเยียนเราด้วยอ่ะออฟโรดไทยแลนด์ครับสวัสดีครับน้าเจี๊ยบครับสวัสดีแฟนๆในพื้นที่ เหลือกี่คู่อ่ะ
ในซอยสี่คู่
สี่คู่
ครับ
แต่ยอดจริงที่จอง
โอ้ยจะวิ่งได้แป๊บเดียว
แป๊บได้ยังไงมันต้องวิ่งสี่บ่อพี่
เขาชูดขนาดว่าเห็นว่า
มันต้องวิ่งสี่บ่อทำรถมาเป็นล้านให้วิ่งมึงบ้าเปล่า
เป็น
พี่บ้าเปล่ามันต้องวิ่ง เชื่อ ทำรถ เงินล้านพี่
เลย
จะไปวิ่ง วิ่ง วิ่ง
ไม่ผมเซนเซอร์เองเลยเครื่องเสียงเหมือนไหมโอ้โห
ทวีได้ไง วิ่ง ฮะจะวิ่ง โอ้โห เกม ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
เอาสู้เด้อพี่สู้เด้อ
ต้องวิ่งสี่บ่อ
นะเฮ้ยเขาขุดไว้กี่บ่อเดี๋ยวลงหมด แล้วครับตอนนี้แชมป์จะไหลได้นะครับแชมป์เงินแสนนะครับ ดูครับวิ่งไล่แล้ว ขับเรือนตาม ตอนนี้มาเหมือนกันครับดูครับ เดียวกันเลย ลงครับ หาโน้ตครับ เอาแล้ว 15กับหมายเลข3 standby จุดสตาร์ทนะครับผมยังไม่เห็นในจุด parc fermé นะครับ
ค่อยๆไหลกับเวลาครับเจ้าหมู อยู่โซนไหนครับบอก
ครับเบรกลงหนักครับ
ตามเชียร์ไปเขาขึ้นไปลงบ่อแรกนะครับ แล้วขึ้นไปบ่อสอง ไปบ่อ ครับ
ยอมแล้ว เอาสอง
ปัญหามันอยู่ที่ปลายบ่อนี้ครับ ที่ถ้าหลุดไปนี่โลยอดนะครับ
คิดว่าเปลี่ยนชื่อแล้วจะรอดเหรอ
ทำไม่ได้
หมายเลข15ครับกับหมายเลข3นะครับเตรียมถนนกันเลยนะครับ
หมายเลข15ครับคุณไฟแดงนะครับ
โอ้ย
เข้ามารอแล้วครับ
พันรอดแล้ว
เข้ามารอเรียบร้อยโอ้โหดูสภาพรถแต่ละคันนะโอ้โหสตาร์ทหมดเลยครับ
โอ้โหสตาร์ทเป็นทำเสร็จมาใหม่ๆเนี่ย
ใช่ครับทำสั้นๆครับยับ
ช่วงล่างทานไม่ไหว
เครื่องไม่เกี่ยวกับ body ครับเครื่องอะไรจริง
เครื่องมีแรงขัดครับ body ทานไม่ไหวครับ
โอ้โห body ยับ
โดยเฉพาะเรื่องเท้าครับเท้าคันเร่งกดคันเร่งกดหน้าดูครับ เครื่องทานไหวครับช่วงล่าง
พอพอพอ
เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับสำหรับหมายเลข15ครับหมายเลข15ดูแลช่างหมูนะครับกำลังเดินครับเห็นไหมครับแป๊บเดียวครับมาถึงจุด finish แล้ว ถ้าวิ่งอย่างนี้นี่มีลุ้นแน่นอนครับสำหรับช่างหมู ปลอดภัยครับ เห็นแล้วไม่มีหมวกด้วยครับแต่ก็ช่างเถอะครับแน่นอนจริงครับสายใส่ยง วิ่งรักษาความเร็ว
ดึงวินออกมาเนาะบาดไหนเนาะ
รถคนสวยครับ ขี่ไม่แพ้มากครับเขาเรียกว่าไม่แซดมากครับ ขี่เรื่อยๆครับแต่เวลาดีครับ อีกหนึ่งคันยังอยู่ในบ่อครับ สหายภูเลไอ้สหายออฟโรดครับ
นอนประจำเลยนะเติมคนมาหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้กินแล้ว
ไปยาวเลยครับอันนี้บินยาวเลย
ป๋องเลยกินเหรอ อะไรวะ อะไรคนไม่ได้เติม
แล้วรุ่นนี้นี่จะกลับไปวิ่งที่ลานคู่ครับ ลานคู่ที่เป็นสนามกลางครับ สนุกแน่ครับ ยังไม่ได้เข้านะครับเราก็ไปวิ่งต่อ
เป็นวินกับบัส
เพราะว่าจะเป็นวินครับ
วินแล้วก็ไปลงบ่อวินนะครับวิน
วิ่งที่บ่อ
จะมีข้างละ2บ่อหรือ4บ่อ
แล้วผมเช็คแล้วนะครับ
เช็คได้ครับ บ่อแรกนี่ พี่บอกมองผิดแล้วว่าเสื้อป่าวิ่งมาแล้วบ่อแรก เสื้อป่าเช็คได้แล้ว
เช็คเลยแล้วครับสหายออฟโรดครับสำหรับเฮียปีชา จะไปวิ่งเก็บเงินแต่จมครับรุนแรงไปครับ
หมายเลข03ครับ KM Air Rocker นะครับเตรียมรถของท่านนะครับ
เตรียมแล้วครับเรียบร้อยครับ
หมายเลข15ครับ
หมายเลข15ครับนำรถเข้า parc fermé ครับ
ทีมชูชัยการเกษตรครับ
เดี๋ยวจะทำการแข่งขันปล่อยต่อเลยนะครับ ยังไม่เห็นรถหมายเลข15นะครับจอดอยู่ตรงท้ายสนามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไหลรถมาได้เลยนะครับเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเฮียปีชาเข้าปุ๊บจะปล่อยต่อเลยนะครับ กลับมาแล้วครับ สหายเฉียดหลักไปนิดเดียวครับ เราจบไปศึกนี้ครับ จบไปหนึ่งคันครับ
มาเพียมายุ่นน้ำกันเพีย ส่องดูนะส่องดูนะ โบแทนขึ้นมาฐานนะโบแทนมา ต้องแพ้โบแทนได้ไหนวะ
แค่ตอนรถเขาล่ม เขาได้ยินว่าไปเวลนี่
นั่นแน่
เอาครับ
เฮ้ยทำไมพันมาตรงนั้นล่ะ หนู ทำไมมันวินเก็บเชือกมาอย่างนั้นล่ะไม่ได้เก็บเหรอหน้ารถอ่ะ
หมายเลข20นะครับอยู่นะครับหมายเลข20
ไหนบาทแล้ว
หมายเลข 20แล้วก็หมายเลข7หมายเลข10
อะไรครับ โอ้มันนั่นผมมันปิดการมองเห็นผมครับ
เรานี่
มันติดเรื่อง
มากมารอเลย
ผมไปแชร์สาวหางเครื่อง
ห่วย
โอ้ถึงบอกเลยผม
รอไปเรื่อยหรือเปล่านั่งรออยู่
แต่กวางก็ได้เดือนละหมื่นกว่า20,000พุ่นละ
จระเข้ครับ เป็นแบบสีไปครับเสียงสั่นเลยครับอยู่ด้วยกันสบาย รอ เป็นจุดเกิดแล้วครับ ข้างหน้ามันลอยหรือเปล่าไม่รู้ครับมีเชือกครับเห็นไหมครับเชือกไปตัวอย่างนี้ เชือกไปตัวอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเลยเก็บเลย เก็บเก็บเก็บไปเก็บไป
เร็วครับ
เก็บเว้นอีกเก็บเว้นเก็บเองเก็บเก็บ
ไปวัด
ไปเลยไปเลย
สนามกลางครับ ผ่านบ่อแรกไปครับ15ครับเร็วครับตะกี้ครับ แต่เห็นว่ายิ้มเหลือตัวเดียวใช้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
ไฟไหม้รถไฟไหม้รถ ไฟไหม้รถพ่อ
ครับอยู่ตรงไหนรถดับเพลิงออกมาก่อนรถดับเพลิงอยู่ไหน รถน้ำดับเพลิงขอรถน้ำดับเพลิงออกมาด้วยครับรถน้ำดับเพลิงข้างในครับ
ไฟไหม้อะ รถผู้ใดวะ
ดับเพลิงกรรมการ รถดับเพลิงข้างในออกมาด้วยรถดับเพลิง รถดับเพลิงข้างในออกมา สนามกลางด่วนเลย รถดับเพลิงขอครับรถดับเพลิงล้างรถออกมาก่อนครับ รถดับเพลิงเอาไม่อยู่ครับรถดับเพลิงออกมาด่วนเลยครับ นักแข่งออกมาแล้วครับ ก่อนครับ ดับเพลิงกำลังออกมาครับรถดับเพลิงด่วนครับแหวกทางให้รถดับเพลิงด้วยครับเข้าซ้ายเลย เข้าปากเฟิร์มมันเลยรถดับเพลิงสายน่าจะถึงอยู่ จบการแข่งขันแล้วนะครับหมายเลข1ตัวครับเจ้าของวิ่งกันหมดเวลาหยุดครับโอ้โหเร็วด้วยครับ
อยู่ไกลแล้ววะ
รถที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับอย่าวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับตอนนี้นะครับ
อุ้ยเบรกมือไหม เห็นมาแข่งคักโคตรตอนรถก็ได้ เร็ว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 
เข้าซ้ายไปเลยเข้าซ้ายเลยชี้เข้าซ้ายเลยชี้เข้าซ้ายไป เข้าซ้ายครับ ดับเพลิงเข้าซ้ายนู้นเลยครับซ้ายไปนู้น
เดี๋ยวคอนเทนต์ก่อนเดี๋ยวคอนเทนต์รถไฟใหม่ก่อน
เข้าซ้ายนู้นเลยรถดับเพลิงให้เข้าขวา ขวาไปเลยขวาไป